สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมา ทำอาหาร เมนูพนักงานแบบแรนดอมมั่วๆ วันนี้เราจะทำ เป็ดผัดพริกไทยดำ นะครับ เป็ดผัดพริกไทยดำเดี๋ยว ถุงมือเอ้าถุงมือหมด ไม่มีถุงมือเว้ย ไม่เป็นไร เราจะ เลาะเป็ดก่อน เมื่อวานมันร้อน แล้วก็รีบด้วย เลยยังไม่ได้ลดเนี่ย burn เป็ด burn หมดเลย <laughs> ตอนแรกกะว่าจะให้มันไอ้เกรียมสวยๆหน่อย แต่ทีนี้เปิดเตาอบแรงแล้วก็คาแต่โม้หันไปดูที่ burn เลย นะครับ เป็ดนี้เราหมักเองแล้วก็ซื้อมาอบเอง ซื้อมาจากเซนเบอรี่ กระดูกเดี๋ยวเอาไว้มีเด็กชอบแทะกระดูก เอา ไว้ทอดกระเทียมให้เขา ตรงนี้ตูดเป็ด <laughs> มีคนชอบตูดเป็ดด้วย เราจะเลาะเป็ดก่อน โอ้มีกลิ่นเป็ดมาด้วยครับ เราจะทำเมนู เป็ด ผัดพริกไทยดำ ครับ สมัย แต่ก่อนมากินใหม่ๆมาทำงานร้านอาหารนี่แหละ ร้านอาหารที่เคยทำงานที่เก่า ก็จะ ต้มเป็ดเอง จะต้มเป็ดขายเองครับตุ๋น เครื่องยาจีนนี่แหละ ตุ๋นเครื่องยาจีนก็แล้วก็จะพา มาเลาะเป็ดอย่างเงี้ย จะเลาะกระดูกออกเวลานั้นก็เวลาจะขายก็ไปทอดแล้วก็สับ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  สับ ทีนี้กระดูกมันเหลือเยอะ กระดูกเหลือเยอะก็พากันเอามาทำ ก๋วยเตี๋ยวเป็ด เวลาเลาะแล้วก็ เพราะว่าฝรั่งเขา กิน กินกระดูกไม่เป็นฝรั่งกินเป็นแต่ส่วนอก พอเราเลาะออกมาเนี่ยเลาะออกอย่างนี้นะ นะ เลาะออกมาอย่างเงี้ยมันจะเหลือกระดูกเยอะเลยก็ พากันเอาไปทำก๋วยเตี๋ยวเป็ดกินแต่ก๋วยเตี๋ยวเป็ดเวลาเลิกงานก๋วยเตี๋ยวเป็ดก๋วยเตี๋ยวเป็ดจนเบื่อ จนบางวันต้อง เทน้ำยาล้างจานใส่ <laughs> คน พนักงานข้างหน้าคือในครัวทำแต่ก๋วยเตี๋ยวเป็ดให้กินทุกวันเพราะว่าเป็ดมันขายดี ก็ลูก ทำแต่ก๋วยเตี๋ยวเป็ดให้กิน พนักงานเสิร์ฟ ทนไม่ไหวอ่ะต้องมาเทน้ำยาล้างจานใส่ก็จะได้ไม่กินก๋วยเตี๋ยวเป็ด แต่ก่อนสมัยแต่ก่อนต้มเป็ดเองจะสั่งเป็ดมันเป็นเป็ดเชอรี่ครับตัวนี้เป็ดเชอรี่ คลิปนี้ได้รับการสนับสนุนโดย Hello Hello X X user โอเค <laughs> Today I'm gonna cook duck, stir fry duck with black pepper, stir fry duck with black pepper. So first I'm gonna slice the duck first. Yeah, the duck is already cooked. I oven it, put in the oven, and I marinate with barbecue powder. สวัสดีครับ สวัสดีครับ ดูจากไหนครับ <laughs> Where are you watching from? <laughs> คนไทยหรือเปล่า จะไม่รู้อ่ะ เห็นพูดสวัสดีครับเป็น ถามก่อนแหละ วันนี้เราจะมาโชว์ ผัด หนังดำๆนี่เอาไหมไม่เอาเนาะ เสียท่าตรงหนังมันดำนี่แหละเป็ด เคย เป็ดจะอร่อยต้องไปกินที่Four Seasons ที่โซโหนะที่ลอนดอนนะครับ อ๋อสวิตเซอร์แลนด์ พูดไทยได้ไหมครับพูดไทยได้ไหมHow to say hello in Switzerland language? สวิตเซอร์แลนด์เขาพูดอะไรพูดเยอรมันเปล่าหรือว่าพูดยังไง เดี๋ยว เลาะเป็ดก่อนเลาะเป็ดก่อน เราจะ ทำแบบ ทำไปคุยไป <laughs> ทำไปคุยไป จะให้มันเสร็จภายใน30 นาทีเพราะว่าบวกโม้ด้วย พุทไทย Day พุทไทย Day เนี่ยพุทไทย Day นี่เป็น พูดสำเนียงสวิตเซอร์แลนด์เหรอครับโอเคโอเคอยากไปเที่ยวอยู่สวิตเซอร์แลนด์เดี๋ยวถ้าปีนี้ไม่ได้กลับเมืองไทยเดี๋ยวจะไปสวิตเซอร์แลนด์แทนนะครับ เดี๋ยวจะไปสวิตเซอร์แลนด์แทน เดี๋ยวเลาะเป็ดก่อน เป็ดต้องเลาะอย่างนี้ เป็ดต้มเองแต่เดี๋ยวนี้มีเป็ดสำเร็จรูปส่งมาขายแล้ว กุยส กุยเซกุยเซกุยเซโอเคโอเคจะจำไว้ <laughs> เผื่อบางที เดี๋ยวนี้ คนมัน ตกลงคนดูมาจากทั่วโลกเลยแฮะ มีคนดู จากหลายประเทศเหมือนกันนะวันก่อนก็ มีแขกอินเดียมาดู มีแขกอินเดียมาดู วันนี้ไปไหนแล้วมั้งสงสัยนอนแล้วมั้ง <laughs> ร้อนแดดตายแล้ว เดี๋ยวเลาะเป็ดก่อนเดี๋ยวเราจะตำพริกโอ้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย แต่พนักงานมีกี่คนวะเช้านี้1 2 3 4 5 6ผัดให้หมดเลยงั้น ผัดให้หมดเลย โอ้หนังนี่ เป็ดปักกิ่งต้องเขาจะกินแต่หนังนะเป็ดปักกิ่งเขาจะกินแต่หนังนะครับแต่นี่หนังมันไหม้ไปเอาหนังไปจิ้มน้ำ ซีอิ๊วหวาน สับเป็ดก่อน สับเป็ดเดี๋ยวจะไปล้างมือแล้วก็ เอาไว้ทำก๋วยเตี๋ยวบะหมี่เป็ดด้วยดีไหมนี่ ก๋วยเตี๋ยวเป็ดเป็ดผัดพริกไทยครับวันนี้ เมื่อวานทำข้าวหน้าเป็ดไปแล้ววันนี้จะทำเป็ดผัดพริกไทยGood morning Dimitri How are you How are you <laughs> Dimitri มาจากประเทศกรีซครับGood morning How the weather in Greece In UK at the moment raining It's raining day ฝนตกข้างนอกฝนตก ข้างนอกฝนตกวันนี้ที่อังกฤษฝนตกครับ <laughs> Good โอเคเดี๋ยวไปล้างมือก่อน อ้าวทีนี้ล้างมือเสร็จแล้ว เราจะตำพริกไทยดำกระเทียมใส่ลงไป พริกขี้หนูใส่ลงไปเอาให้กินแล้ววิ่งเข้า ห้องน้ำเลยเพราะมันเผ็ดจัด ตำ เดี๋ยวย้ายหน่อยตรงนี้มันเป็นตู้เย็นเดี๋ยวตู้เย็นมัน <laughs> อ้าว ตัวนี้ พริกไทยดำใส่ลงไป พริกไทยดำมันจะทำให้เผ็ดร้อนเดี๋ยวย้ายที่ตำก่อน ย้ายที่ตำ มาฝั่งนี้ <laughs> มันเป็นครัวครับมันไม่ใช่สตูดิโอมันจะย้ายไปย้ายมาอย่างนี้แหละ <laughs> เดี๋ยวตามให้ดู ตำแล้วจะผัดให้ดูด้วย เมื่อวานอบเป็ด2ตัวตัวหนึ่งทำข้าวหน้าเป็ดให้ พนักงานกิน วันนี้จะผัดเป็ดพริกไทยดำเนี่ย Today gonna cook stir fry roast duck with black pepper. It's spicy spicy menu Thai style. พูดไปเรื่อยแล้วเนี่ย ทำไปพูดไป <laughs> ผมว่าจะออกไปวิ่งก็ฝนตกวันนี้เลย ต้องกลับมา เข้าครัว โอ้มันกระเด็นทำไมมันกระเด็นอย่างนี้ไทยดำ เดี๋ยว ไอ้กระเทียมกีบมันกีบใหญ่มันเลย เนี่ยฮะ ฮัลโหลทักมาชี Where are you watching from? Good morning from UK. Where are you watching from? ทัก มาเชส Oh, I can't read reading your name. พอกาพอกาพอกา พยายามอ่าน ภาษารัสเซียหรือเปล่า ภาษารัสเซียแน่ๆเลย คลิปนี้ได้รับการสนับสนุนจากร้านเป็ดแซบโคราชานะครับ ร้านเป็ดแซบโคราชามีแฟรนไชส์เกือบทั่วประเทศแล้วแหละ CEO บริษัทหลักเขาอยู่ที่โคราช ที่โคราช ตอนนี้ได้ข่าวว่า CEO อ่ะ <coughs> ล้มละลายแล้วว่าคือร้านเป็ดแซบหมูหันเป็ดแซบขายดีมาก ขายดีขายดีแต่ CEO ชอบเล่นหวย ติดเล่นหวย ขายของมาได้ซื้อหวยหมด <laughs> ตอนนี้ โอ้รัสเซียรัสเซีย โอเค <coughs> แต่ตอนนี้ โดนฟ้องล้มละลายแล้วเพราะว่าขายของได้ไปซื้อแต่หวย <laughs> ร้านเป็ดแซ่บโคราชา ใครผ่านไปก็อุดหนุนหน่อยนะครับที่ สาขาโคกสูง ร้านเป็ดแซ่บหมูหัน เขาขายเป็ดหันอยู่ตรงนั้น มีบริการเดลิเวอรี่ด้วยที่โคกสูงสระแก้วนะครับ ใครผ่านไป โอเค เดี๋ยว I gonna cut chili. It's black pepper, Thai style. It's very spicy. I put a bird eye chili and garlic clove and black pepper and mix together in the mortar in here. โอเค เดี๋ยวเราจะผัด เสร็จแล้วจะผัดเพราะว่า มันจะหมดเวลาก่อนเราต้องทำให้เสร็จภายใน 20 นาที ถึง 20 นาที 12 นาทีแล้วเนี่ย บวกขี้โม้บวกสับ บวก สับเป็ดเลาะเป็ดไปด้วย เดี๋ยวจะผัดโชว์ละ อ้าวย้ายย้ายย้าย โอเค เดี๋ยวให้ดู กระทะใหญ่เลย โอเคนะครับ เดี๋ยวจะให้ดู ใส่น้ำมัน โอเคใส่น้ำมันลงไป ใส่พริกลงไปเลย นะครับ ใส่พริกลงไป <laughs> วันนี้เราจะทำเมนู เป็ดผัดพริกไทยดำครับ <laughs> เป็ดผัดพริกไทยดำ เป็นอาหารพนักงาน หลังจากเมื่อวานทำเมนู ข้าวหน้าเป็ดข้าวหน้าเป็ดแบบ MK ไปแล้ว เด็ก พอดีช่วงนี้ ใน town มีงาน dance festival งาน dance festival แล้ว พนักงานก็เรียกพนักงานมาช่วยเยอะเพราะว่ามันจะยุ่งก็ต้องทำอาหารแบบพิเศษพิเศษเด็กเด็กจะชอบบางวันก็ข้าวมันไก่บางวันก็ข้าวหน้าเป็ดบางวันก็บะหมี่หมูแดงนะ วันนี้เราทำ ไอ้ ผัดเป็ดผัดพริกไทยดำ ผัดพริกตำ ที่เราตำพริกไทยดำกระเทียม แล้วก็ พริกขี้หนูลงไปแล้ว ผัดให้หอมก่อน Stir fry black pepper with cooking oil and then ต้นหอม ต้นหอมแครอทหอมใหญ่ onion spring onion carrot put it in ใส่ลงไป bell pepper pepper ใส่ลงไป ใส่อะไรอีกครับ เด็กไม่ค่อยกินผักกัน เด็กไม่ค่อยกินผัก เดี๋ยวแต่เราจะใส่ผัก เออมันก็เยอะอยู่นะเป็ดเนี่ย แต่เขาไม่รู้เขาจะพากินไหม เดี๋ยวจะเหลือไว้ทำก๋วยเตี๋ยวเป็ดสักครึ่งหนึ่ง ผัดครับ ใส่น้ำ น้ำตาล คนอร์ ใส่ลงไป ซอสปรุงรสฝาเขียว ซอสโค้ดฝาเขียวใส่ไป น้ำมันหอยหน่อยตัวนี้เป็นไอ้น้ำผัดสำเร็จรูปทำไว้แล้วนะครับ ใส่ลงไป ครับ น่าจะกินได้อยู่นะ <laughs> เดี๋ยวรอให้ผักมันสุกนิดนึง เดี๋ยวชิมก่อนไม่รู้จะอร่อยเปล่า <laughs> ซอสอร่อยแล้วโอเคแล้ว โอ้ยเผ็ด เผ็ดหูดับตับไหม้เลยเด็กกินไม่ได้แน่เลย โอ้ขนาดคนทำเองยังเผ็ด ใส่พริกไทยซะเยอะเลยลูกนี้ใส่ไอ้นี่ผัดสักครึ่งหนึ่งก็พอให้ดู เรียบร้อยแล้วครับ เป็ดผัดพริกไทยดำโอ้เผ็ดเผ็ดหูดับตำไหม้เลยเนี่ยเหงื่อแตกเลย นะครับเสร็จแล้วกับข้าวพนักงาน <laughs> กินกันได้หรือเปล่าไม่รู้เนี่ยเมนูประหยัดข้าวคือทำให้เผ็ดเข้าไว้ เมนูประหยัดข้าว <laughs> ไม่ใช่เมนูหมดหม้อนะครับSo now it's done. This is menu called stir fry roast duck with black pepper. In Thai style it's very spicy. Oh, hot, hot, so hot. <laughs> Okay. โอเค เดี๋ยวแค่นี้นะครับเพราะว่า มันจะเที่ยงแล้วเดี๋ยว จะไลฟ์สด ใหม่วันหลังสวัสดีครับ บ๊ายบาย